สวัสดีค่ะ พบกับดูอ่านฟัง EP 9 เมื่อวานนี้คุณทานอะไร What did you eat yesterday? เป็นเรื่องราวการใช้อาหารเป็นสื่อกลางในการแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของคู่รัก LGBTQ+
เคยสังเกตกันไหมครับว่าอาหารมื้อธรรมดาธรรมดาที่เรากินกันทุกวันเนี่ย บางทีมันกลับบอกเล่าเรื่องราวได้มากกว่าคำพูดซะอีกนะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ในเมนูอาหารจากเรื่องเมื่อวานคุณทานอะไรกันครับ ก็นั่นแหละครับคำถามสำคัญเลยว่า อาหารบ้านๆเนี่ยนะ จะเล่าเรื่องความรักที่มันลึกซึ้งได้จริงๆหรอ ซึ่งสำหรับโลกของเรื่องนี้แล้วคำตอบก็คือ โหได้แน่นอนครับ อาหารทุกจานมีความหมายซ่อนอยู่จริง ๆ และมันก็อาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักของเรื่องกันก่อนดีกว่าครับ เพราะสองคนนี้แหละคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมอาหารถึงได้กลายมาเป็นศูนย์กลางชีวิตของทั้งคู่เลย คือเรื่องนี้เนี่ยเขาดัดแปลงมาจากมังงะของอาจารย์ฟูมิโยชินางะครับ บอกเล่าชีวิตประจำวันของคนสองคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในเมืองใหญ่อย่างโตเกียว ถึงจะดูเรียบง่ายนะ แต่กลับเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ที่แบบดูแล้วมันอุ่นหัวใจมากๆเลย ทีนี้เรามาดูความแตกต่างที่น่ารักของสองคนนี้กัน คนหนึ่งคือคาเคอิชิโร่ เป็นทนายที่ดูนิ่ง ๆ สุขุมหน่อย และก็ประหยัดมาก แต่เขาจะแสดงความรักผ่านการเข้าครัวทำอาหารอร่อยๆ ครับ ส่วนอีกคนคือยาบุกิเคนจิ เป็นช่างทำผมที่สดใสร่าเริงสุดๆ ก็จะแสดงความรักตอบกลับไปด้วยการกินอาหารอย่างมีความสุข แล้วก็ชมจากใจจริง โอ้โห เป็นคู่ที่เติมเต็มกันได้ลงตัวมากๆ เลยใช่ไหมล่ะครับ คือในเรื่องนี้เนี่ยอาหารมันไม่ใช่แค่อาหารอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันกลายเป็นเหมือนภาษาที่ใช้สื่อสารความรู้สึกไปเลย ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความห่วงใย หรือแม้แต่ความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน
อาหารส่วนใหญ่ในเรื่องเป็นแบบไหนครับ และมันบอกอะไรเกี่ยวกับชิโรซังบ้าง
ส่วนใหญ่เลยนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นแบบ home cook จริงๆอะค่ะ คือทำง่ายๆ วัตถุดิบไม่แพง เน้นคุณค่าทางอาหาร แล้วก็ต้องอยู่ในงบที่ชิโร่เขาคุมเป๊ะ
คุมงบเป๊ะๆนี่คือจุดเด่นเลย
ๆ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นมื้อเย็นที่ชิโร่กลับมาทำให้เคนจิกินหลังเลิกงาน
มันก็สะท้อนตัวตนเขาเลยเนาะครับ ข้างนอกเป็นทนายดูนิ่ง ๆ แต่พอเข้าครัวนี่คือพื้นที่แสดงออก
อืม พื้นที่แห่งความสุข ความใส่ใจ
ครับ โชว์ skill บริหารจัดการ คำนวณต้นทุน วางแผนเมนูทำของอร่อยในงบจำกัดได้
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคืออาหารมันเหมือนเป็นภาษาของเขาไปแล้วนะคะ
ภาษา
คือชิโร่อาจจะไม่ใช่คนพูดหวานหรือแสดงออกเยอะๆ
อ่าฮะ
แต่การกลับมาทำกับข้าวให้กินทุกวันเนี่ย มันคือการบอกว่าห่วงใย ใส่ใจ เป็นกิจวัตรที่มั่นคงมาก
เข้าใจเลยครับ การนั่งกินข้าวด้วยกัน มันเลยเป็นเหมือน safe zone ของเขาสองคน
ๆ ใช่ค่ะ ได้คุยกันได้แชร์เรื่องต่าง
งั้นลองดูเมนูเด่นๆกันหน่อยไหมครับ ที่แบบว่าเห็นบ่อยๆ สะท้อนความประหยัด ความเป็นกิจวัตรของชิโร่เขา
ๆ ถ้าเรื่องประหยัดกับกิจวัตร เมนูแรก ๆ เลยก็ต้องข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัด
ไม่ใช่ข้าวผัดธรรมดาธรรมดานะคะ แต่เป็นข้าวผัดสไตล์ชิโร่ คือใช้ข้าวเย็นของเหลือในตู้เย็น อะไรใกล้หมดอายุก็เอามาผัดรวมกัน
อ๋อ เมนูเคลียร์ตู้เย็นนี่เอง
ใช่ค่ะ อร่อย ได้สารอาหารครบ แล้วก็ใช้ของคุ้มค่าสุดๆ ตามคอนเซปต์เขาเลย
อันนี้จริงครับ เหมือนใช้ความคิดสร้างสรรค์ในข้อจำกัดเลยนะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่แบบธรรมดาธรรมดาแต่อบอุ่น
ก็มีน้ำซุปมิโซะค่ะ หรือมิโซชิรุ อันนี้basic อาหารญี่ปุ่นเลย
ครับครับกินกับข้าว
ค่ะ มีซุปร้อนๆสักถ้วย ไม่ว่าจะใส่เต้าหู้ สาหร่าย หรือผักตามฤดู มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่า เหมือนอยู่บ้านสบายใจ
อือหือ
หรือจะเป็นปลาย่างเกลือง่ายๆ อย่างปลาซาบะ ปลาอาจิ
ราคาไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะ โปรตีนดีย่างไฟอ่อนๆ โรยเกลือนิดหน่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆ ซุปมิโซะ โอ้โห มันคือดีงามในความเรียบง่ายเลยค่ะ
ฟังแล้วหิวเลยครับ เหมือนเป็นจังหวะชีวิตประจำวันของเขาจริง ๆ เนาะ
ค่ะ เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ
แต่ก็คงไม่ได้มีแค่อาหารประหยัดอย่างเดียวใช่ไหมครับ มันต้องมีโมเมนต์ที่อาหารมันสื่อความรู้สึกแบบว่าพิเศษกว่าปกติบ้างสิ
แน่นอนค่ะ อันนี้แหละที่น่าสนใจ คือเมนูมันบอกระดับความใส่ใจได้ด้วย
ยังไงครับ
อย่างตอนเคนจิไม่สบาย ชิโร่ไม่ได้แค่ซื้อข้าวกล่องมานะ
อ๋อ
เขาเลือกทำสตูเนื้อค่ะ
สตูเหนือ อันนี้ดูยุ่งยากใช้เวลา
ใช่เลยค่ะ ต้องเตรียมต้องเคี่ยวนาน แล้วเนื้อวัวเนี่ย ปกติอาจจะเกินงบรายวันของเขาด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือการเลือกเมนูที่มันยาก หรือใช้เวลา หรือแพงกว่าปกติเนี่ย มันส่งสัญญาณความห่วงใยที่มันเข้มข้นขึ้น
ถูกต้องค่ะ การที่ชิโร่ยอมเสียเวลา ยอมยืดหยุ่นเรื่องงบ แสดงว่าเคนจิสำคัญมากพอที่เขาจะยอมทุ่มเททรัพยากรที่ปกติห่วงมากๆ คือเวลาและเงินเพื่อดูแลกัน
โห มันลึกซึ้งกว่าแค่ทำอาหารให้กินเนาะ
ค่ะ เป็นการแสดงความรักผ่านการลงทุนที่จับต้องได้จริง
เล็กน้อย
ก็มีหลายเมนูค่ะที่ใช้ในฉากสำคัญสำคัญอย่างแฮมเบอร์เกอร์สเต็กอันนี้ของโปรดเคนจิเลย
อ่า ใช่ใช่
การที่ชิโร่ตั้งใจทำให้อาจจะวันเกิดวันครบรอบเนี้ยมันเหมือนบอกว่ารู้หรอกหน้าว่าชอบอะไรแล้วก็ใส่ใจทำให้นะ
น่ารักดีครับ
หรือเมนูที่ดูหรูขึ้นมาหน่อยอย่างข้าวหน้าปลาไหลอุนาดง
อันนี้แพงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ แต่แทนที่จะไปกินร้านแพงๆ ชิโร่ก็อาจจะซื้อแบบสำเร็จรูปหรือซื้อสดมาย่างเองทำซอสเอง
อ๋อ ทำเองซะเลย
ค่ะ เพื่อให้ได้กินของอร่อยในโอกาสพิเศษ แต่ก็ยังคุมงบได้อยู่ดี
สุดยอดเลยครับ แม้แต่ตอนฉลองก็ยังประหยัดแต่ดูดีได้
มันแสดงถึงความพยายาม ความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบน่าประทับใจค่ะ
แล้วพวกของกินเล่นของหวานมีบทบาทไหมครับ
มีค่ะ อย่างเช่น แยมสตรอเบอรี่โฮมเมดที่ชิโร่เคยทำตอนสตรอเบอรี่ถูก
อ๋อ ทำแยมเก็บไว้
ๆ ค่ะ ใช้เวลาว่างทำเก็บไว้กินกับขนมปังโยเกิร์ต มันก็ดูเล็กน้อยนะคะ แต่ก็สะท้อนการวางแผน การใช้เวลาให้มีประโยชน์ การสร้างความสุขเล็กๆ ในบ้าน
อืม จริงด้วยครับ
หรือบางทีเราก็เห็นเคนจิซื้อเค้กไอศครีมแพงๆ กลับมา แล้วชิโร่แอบบ่นเรื่องราคา
<laughs> อันนี้ก็เป็นอีกมุม
ใช่ค่ะ แสดงบุคลิกที่ต่างกัน แต่ก็หาจุดลงตัวกันได้ผ่านเรื่องกินเนี้ยแหละค่ะ
เห็นภาพเลยครับ มันคือความต่างที่น่ารักดี แล้วเหมือนเคยได้ยินว่ามีเมนูคล้ายๆอาหารไทยด้วย อย่างน้ำพริกอ่อง
อ๋อ ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ ในบางตอนอาจจะมีเมนูที่ชวนให้นึกถึง เช่นเนื้อสับผัดกับมะเขือเทศ แล้วก็เครื่องเทศเผ็ดๆหน่อย
ครับครับ
อาจจะเรียกว่าเนื้อสับผัดเผ็ดสไตล์คีมา หรืออะไรทำนองนั้นค่ะ ซึ่งอาจจะคล้ายๆน้ำพริกอ่อง แต่จริงๆ ก็เป็นฟิวชั่น หรืออาจจะเป็นแกงกะหรี่คีมาแบบแห้งๆ ที่ฮิตในญี่ปุ่นมากกว่า ไม่น่าใช่น้ำพริกอ่องไทยแท้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ๆ ค่ะ แต่ก็ทำให้เห็นว่าชิโร่ก็มีลองทำอาหารหลากหลาย ไม่ได้จำกัดแค่ญี่ปุ่นจ๋า
ก็เพิ่มมิติให้ตัวละครได้ดีครับ แสดงว่าแกนหลักก็ยังเป็นอาหารญี่ปุ่นทำง่ายๆ แต่ก็มีประโยคบ้าง แล้วถ้ามองภาพรวมใหญ่ขึ้น การที่เรื่องเน้นอาหารขนาดนี้มันส่งผลกับการเล่าเรื่องยังไงบ้างครับ
ๆ ส่งผลมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกคืออาหารไม่ใช่แค่ฉากประกอบ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแอคชั่น การพัฒนาตัวละครเลย
อืม
ทุกเมนูมันช่วยเสริมความเข้าใจในตัวละคร ความประหยัด ความเนี้ยบ ความใส่ใจของชิโร่ ความชอบกินของเคนจิ
ครับ
แล้วอาหารยังทำหน้าที่ความผูกพันของทั้งคู่จริง ๆ แล้วที่เจ๋งคือ สูตรอาหารพวกเนี้ยมีบอกวิธีทำในมังงะจริง ๆ ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ชื่อลอย
โห จริงเหรอครับ ยิ่งทำให้เรื่องมันดูจริงมากๆเลยนะเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ มันจับต้องได้มากขึ้น
ฟังดูแล้วอาหารในเรื่องนี้บทบาทลึกซึ้งกว่าที่คิดจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่กินเพื่ออยู่แต่กินเพื่อใช้ชีวิตแล้วก็สร้างความสัมพันธ์
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้พอเรื่องมันผูกพันกับอาหารขนาดนี้ แล้วแฟนๆที่อินอยากลองเป็นชิโรซังเข้าครัวดูบ้าง มีตัวช่วยไหมครับ
มีตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ นั่นคือหนังสือชุด Official Guidebook 10 Recipes What Did You Eat Yesterday?
โอ้โห มีเป็นไกด์บุ๊กพร้อมสูตรทางการเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ของสำนักพิมพ์โคดันชะ ออกมาหลายเล่มตามซีซั่นตามหนังเลยค่ะ
แสดงว่าแฟนๆ เรียกร้องเยอะแน่ๆ ข้างในมันมีอะไรพิเศษกว่าตำราอาหารทั่วไปครับ
ความพิเศษคือมันเชื่อมโยงกับเรื่องกับตัวละครแบบสุดๆ เลยค่ะ หนังสือแต่ละเล่มจะมี 2 ส่วนหลักๆ
ครับ
ส่วนแรกคือส่วนไกด์ อันนี้จะพาเราย้อนกลับไปในโลกของซีรีส์ มีสรุปเรื่องย่อสำคัญสำคัญ มุมมองของชิโร่กับเคนจิ
อือหือ
มีสัมภาษณ์เบื้องหลังนักแสดงคุณนิจิจิมะ คุณอุจิโนะ สัมภาษณ์ออฟุมิผู้เขียนด้วยค่ะ
โห เหมือนได้คุยกับทีมงานเลย
ค่ะ ช่วยให้เข้าใจเรื่องมากขึ้นไปอีก
แล้วส่วนสูตรอาหารล่ะครับ อันนี้น่าจะไฮไลท์
ใช่ค่ะ ส่วนสูตรอาหารนี่คือหัวใจเลยที่ทำให้หนังสือชุดนี้ปังมาก
ครับ
เขารวบรวมสูตรอาหารญี่ปุ่น home cook ราคาประหยัดจากในเรื่องมาให้ละเอียดเลยค่ะ ประมาณ 20-30 สูตรต่อเล่ม
เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มีภาพสวย ขั้นตอนชัดเจน คนทำอาหารไม่เก่งก็น่าจะพอไหว มีเคล็ดลับเล็กๆ สไตล์จากชิโร่ด้วยนะ
เคล็ดลับจากชิโร่เช่นอะไรครับ
ก็เช่น วิธีเลือกของ วิธีเก็บ เทคนิคปรุงอาหารอร่อยง่าย ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
โหดีจัง แล้วสูตรนี่คือสูตรเดียวกับในเรื่องเลยใช่ไหมครับ พวกข้าวผัดสตูแฮมเบอร์เกอร์ที่เราคุยกัน
ใช่แล้วค่ะ เล่มแรก ๆ ก็มีสูตรพื้นฐานข้าวผัดเคียวตู้เย็น ปลาย่างเกลือ สตูเนื้อสูตรปลอบใจ
ครับครับ
พอเล่มหลัง ๆ ที่มาจากตอนพิเศษหรือหนังก็มีแฮมเบอร์เกอร์วันเกิด ข้าวหน้าปลาไหลโฮมเมดหรือแยมสตรอเบอรี่
ครบเลย
ค่ะ และที่เยี่ยมคือ แต่ละสูตรจะบอกด้วยว่ามาจากฉากไหนสำคัญยังไง มันเชื่อมประสบการณ์ทำอาหารเข้ากับความทรงจำจากเรื่องเลย
นี่แหละครับ จุดที่ทำให้มันเป็นมากกว่าตำราอาหารจริง
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นสะพานให้แฟน ๆ ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในโลกของเขาสองคน ผ่านการลงมือทำจริง
ๆ การได้ลองทำสตูสูตรเดียวกับที่ชิโร่ทำให้เคนจิ หรือทำแฮมเบอร์เกอร์ในวันพิเศษของเราเอง
ๆ ค่ะ มันสร้างความรู้สึกผูกพัน เข้าใจตัวละครลึกซึ้งขึ้น เปลี่ยนจากแค่คนดูเป็นคนมีส่วนร่วม
ผ่านการทำ การได้กลิ่น การชิม
ค่ะ มันคือการเอาความอบอุ่น ความเรียบง่าย ความใส่ใจในเรื่องมาทำให้เกิดขึ้นจริงในครัวเราเอง
ไม่แปลกใจเลยครับที่หนังสือชุดนี้จะขายดีมาก ข้อมูลบอกว่ายอดขายทะลุ 230,000 เล่มตั้งแต่ปี 2021
โห เยอะมากนะคะสำหรับหนังสือแนวนี้
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าแฟนๆ ผูกพันกับมิติอาหารในเรื่องนี้มากๆ อยากสัมผัสประสบการณ์นั้นด้วยตัวเอง
ค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แสดงว่าเรื่องราวที่เล่าผ่านสิ่งธรรมดาธรรมดาอย่างอาหารประจำวันเนี่ย มันสร้างความผูกพันทางอารมณ์ได้มหาศาลจริง
เอาล่ะครับ หลังจากเราเจาะลึกกันมาพอสมควรแล้ว แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกัน ท้ายสรุปแก่นสำคัญวันนี้ก็คงเป็นว่า อาหารในเมื่อวานคุณทานอะไร มันมีความหมายพิเศษจริง ๆ ครับ
ๆ ค่ะ มากกว่าแค่ของกินเนาะ
ใช่ครับ มันเป็นทั้งสื่อกลางความรัก ความห่วงใย การแสดงตัวตน กิจวัตรที่สร้างความมั่นคง แล้วก็ปรัชญาการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และมีความสุขในแบบของพวกเขา
ขอเสริมอีกนิดค่ะ การที่เรื่องเลือกนำเสนออาหารบ้านๆทำได้จริง ไม่ใช่อาหารหรูหรา มันทำให้ตัวละครและความสัมพันธ์มันดูจริงมากๆ จับต้องได้ง่าย
ครับ เราคนดูก็เชื่อมโยงได้ไม่ยาก
ค่ะ แล้วหนังสือสูตรอาหารก็มาย้ำประสบการณ์นี้ทำให้เห็นว่ากิจกรรมง่ายๆ อย่างทำกับข้าว กินข้าวด้วยกันทุกวันนี่แหละ คือรากฐานสำคัญที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ให้อบอุ่นยั่งยืนได้จริง
วันนี้เราก็ได้ดำดิ่งลงไปในโลกอาหารที่แสนอบอุ่นของชิโร่กับเคนจินะครับ เห็นเลยว่าเมนูง่ายๆ ก็เล่าเรื่องราวความรู้สึกที่ซับซ้อนได้มากมาย
ๆ ค่ะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ในเมื่อการทำอาหาร การกินข้าวด้วยกัน มันคือหัวใจที่สร้างความผูกพันในเรื่องนี้
ครับ
แล้วในชีวิตจริงของเราล่ะคะ มีกิจวัตรหรือกิจกรรมง่าย ๆ อะไรบ้าง ที่ทำหน้าที่คล้าย ๆ กันนี้ ในการสร้างความเชื่อมโยงกับคนสำคัญรอบตัวเรา แม้จะไม่ใช่อาหารก็ได้
อืม น่าคิดนะครับ
หรือบางทีการลองสละเวลาลุกมาทำอาหารง่าย ๆ สักมื้อให้ใครสักคน ไม่ต้องหรูหราเลยนะคะ มันอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศหรือเติมความหมายพิเศษให้ความสัมพันธ์ในแบบที่เราอาจคาดไม่ถึงก็ได้ ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ